คุณต่างหาก ที่จะต้องตกหลุมรักฉัน แล้วคุณก็จะต้องเสียใจ เสียใจเหมือนที่คุณทำกับน้องชายฉัน คุณเรียกฉันมานี่มีธุระอะไร
ผมแค่อยากรู้ ว่าคุณจะมาไม้ไหนกันแน่ ทำไมอยู่ดีๆถึงได้ตอบตกลงแต่งงานกับผม
ก็ฉันมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย มันก็คงมีวิธีนี้วิธีเดียวนี่แหละที่จะสยบข่าวลือบ้าๆนั่นได้
เหตุผลแค่นี้เองเหรอ หรือว่า คุณรักผม
นี่ คุณหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้างนะ ฉันไม่มีวันหลงรักผู้ชายอย่างคุณเด็ดขาด แต่ที่ฉันต้องยอมแต่งงานกับคุณก็เพราะไอ้ข่าวบ้าๆนั่นน่ะ ถ้าไม่มีเรื่องนั้นนะ ฉันไม่มีวันปลายตามองคุณด้วยซ้ำ
แล้วแฟนคุณน่ะญาติพี่น้องคุณอีก คุณจะบอกพวกเขายังไง
ฉันก็มีวิธีของฉันแล้วกัน
คุณรู้ไหม คุณเป็นผู้หญิงเข้าใจยากมากเลยนะ วันหนึ่งคุณดีกับผม อีกวันหนึ่งก็เจ้าอารมณ์ใส่ผม คุณเปลี่ยนของงงหมดแล้วนะ
ฉันจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของฉัน คุณไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์อะไรฉันทั้งนั้นนะ แค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอ
ได้
โอ๊ย
นี่เอง
ปล่อยนะปล่อย
จ่ายใครแล้วครับ จะแต่งงานกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จริงไหม
ฝันไปเถอะ เราจะแต่งงานเฉพาะในนามเท่านั้นนะ และพอไอ้ข่าวบ้าๆนี้ยุติลง ฉันก็จะทิ้งคุณ เหมือนที่คุณเคยบอกฉันไว้ไง ได้ยินไหมฉันจะทิ้งคุณเหมือนที่คุณบอกฉันไว้
คุณหมอทิ้งผมไม่ได้หรอก เพราะผมทำให้คุณหมอรักผมให้ได้จำไว้นะคุณหมอ ผมทำให้คุณหมอรักผมให้ได้
คุณต่างหาก ที่จะต้องตกหลุมรักฉัน แล้วคุณก็จะต้องเสียใจ เสียใจเหมือนที่คุณทำกับน้องชายฉัน
เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย อยากจะรู้จริงๆบอกฉันให้เข้าใจ เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ตรงไหน
เธอรักที่ใจหรือนอกกาย